แม่ไปไส
ไปหาหน่อไม้มาแกงจ้ะ
ไปเลย
ไปไปไป หาหน่อไม้เด้อ มาเลยแม่ป้า
เนี่ยป้าจะออกหรือเปล่า แม่นี่ว่าลูกมันโตสนิทปะ
เออตัวสันๆคือปลานิ่นเหรอ
อ้าวปลาเดือด
แม่เรียกปลานิ่นเหรอ ปลานิ่นปลาตะเพียนปลาตะกราง
ทานได้จ้า <laughs> ใส่ลูกปลา
ไปแล้ว ต้องมาปลาห่อเนี่ยแม่ออกหมดปะ
เออ
โอ้ยเอา
อันนี้น้ำจากธรรมชาติ
ยังนั่งขึ้น
อ้าวน้ำรวมก็ทำไม
อ้ายไผสิเข้าไปบัดนี้แม่
แม่เขาบอกเขาไปเด้บ่เอาแล้วบุเขาเอาคนบ่เอา
บ่เอาบ่เอา
อู้น้ำรวมหน้าหาเจ้า
โอ้ยน้ำท่วมกกกอไผ่ ฮ่า
โอ้จะบอกกันนะนุ ส้มมันทำไม
ผู้ใครอะ
ก็พ่อเดี๋ยวเราเต็ม
ให้มองโนใหม่แล้วอะ
แฮ่ สิได้บ่นี่แม่เบิ่งแหน่ เหลือแต่ซาก
ไม่อยากกินเสาเนาะ หกโมงกำลังดี
โอ้แม่ระวังแม่ระวังเด้อ
ไปรับเนี่ย
แม่
กูกะ
<laughs> อันนี้บ่แม่นสเต็ปเทพ
บ่ได้มันมืน
โอ้บ่เทบบ่เถิบด้วยตาย
แม่ระวังไม้แทงตา ขออนุญาตเด้อเนี่ยเอ้ยขอกินหน่อไม้ในเด้อ อ้าวแม่เห็นหน่อไม้ยังนี่เหรอ โอ้แม่จะเข้าไปได้หรือ
ต้องได้
โอ้ my god
อยากกินต้องได้กิน
อยากกินต้องได้กิน
เมนูแม่เทศหยัง
อยากแกงต้องได้แกง
แกง
คืดก่อน แม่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 
อุ้ยแม่ระวังระวัง
บ่ได้หนึ่ง
เอื้อยไปดันก้นแม่แล้ว
โบ
บ่
มันมืน
บ่ได้บ่ได้ยังไม่ได้หนึ่ง
เข้าไปบ่ได้เดี๋ยวมันมืนมันเกิด
เอาใหม่
โอ้ย
ขึ้นบ่ได้สอง
แม่โอ้โห แม่ระวังมืนเด้อแม่ระวังมืนยับเข้าไปเลย
เดี๋ยวยังบ่ทันได้ค่าน้ำ อย่าลงมาไหนอย่าลงมาไหน
บอกเลยเด้มันมืนไม่อ้วนมึงมึงส่ง
ไอ้พวกจะบ่มีรองเท้า
มีรองเท้ามหัศจรรย์ไปไม่ได้
เอาหน่อไม้ต้องทาง ทางป่าหาหน่อไม้
ระวังมือเด้อแม่ เบาๆ
แม่เขาซอยให้กำลังใจ
เห็นบ่ เห็นบ่น้องใหม่เห็นบ่
ยัง
บ่เห็น
แดงจริงๆ
อยู่ไส
แฉอู้
โอ้
แม่
เพราะมันคนละพัน
มันกินได้เหรอ
พันเนี่ยอร่อย
บ่
อ๋อมันก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะแม่
บ่บ่บ่จักแต่เป็นเป็นหน่อไม้น้ำ
อ้าว
กินยาก
ปกตินอมันจะเป็นสีแดงเหรอ
เออจะพี่นี่แหละหน่อนะ
แม่มีกระปูบ่
โมมี
อยากกินกระปูต้มอ่ะ
อยากก็ไปกินแล้วบ่มี
อื้ออยากกิน โอ้ my god
โอ
นั่นยัง้ไง
ย แม่เอาเสียมบ่
บ่ไม่เอาสิ
ทักทักทากออกก่อนน่ะ ระวังมือเด้อที่จะน้ำ ยอดหญิงแดจังกุง
ตุงจังแก่
ดุงจังเก ชื่อไม่ชื่อภาษาเกาหลีของแม่เยจังกุง งัดทั้งงัดนะแม่
หนึ่งสอง สาม ตาม
อู้ สองก่อเหรอ สองอันป่ะแม่
ก็เดียว
อ้าว
สองอันแม่
ได้หนอ
อ๋อ
กอเดียวก็คือ คล้ายๆกับโป๊กหนึ่งอะเนาะใหญ่ๆแบบนี้เนาะ
บ่แม่นกกหนึ่งหมายถึงว่าจุ่มหนึ่ง
ไม่ว่าอย่างนะพุ่มพุ่มพุ่ม
จุ่มหนึ่ง
อ๋อจุ่มเหรอ
เออ
พุ่มพุ่มพุ่ม
พุ่มเหรอแม่ ไว้ใส่เข้ามาจุ่มคือเห็ดเหรอ จุ่มเห็ดจุ่มเห็ดจุ่มเห็ด
กอไผ่ ไม่มีอะไรในกอไผ่ก็คือกอ กอก็คือเนี่ย แม่ ไปกินหน่อไม้ทั้งที่ต้องลำบากขนาดนี้ปะเนี่ย
แม่นแล้ว
บอกแล้วว่าอย่ากิน
แม่ว่าไม่ลำบากปะ
ลำบากแล้วเนาะ
อ้าวเหรอ
โอ้ยแม่ย่านน้ำก่อน
เออเขาว่าอะไรแม่
โอ้ยตากู
แม่ระวังเด้อ
แม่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  แม่บ่ได้กินก็บ่เป็นหยังนะ
เห็นไหมคะ เห็นหน่อไม้ไหมคะ แดงๆนี่ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง โอ้บ่เห็น
เขาคืนหอนหนังเรื่องหนึ่ง งูเก่งกอง
อ้าอย่ามาทุกอย่าง
<laughs> อุ้ยแม่จะเฮ็ดเป็นผงเลยวะ
แม่อย่าไปไกลเวลาข่อยกระยานอยู่เด้ล่ะ ต้นตาก็คือต้นตานะนะนะ โอ้เย
มีแต่น้ำมีแต่น้ำเบิดเลย เบิ่งเด้อแม่
น้ำใหม่น้ำ
โอ้ส้น
โอ้ก็ไม่เคยกิน
เห็นบ่หน่อไม้เห็นหน่อไม้บ่
แม่พูดได้ว่ามันแสบ
แม่เขาคิดว่าน่าจะ
มันบ่แซ่บเกินไปหรอกเบิ่งนะ
ให้เขามุดบ่
บ่แล้ว
ดูนะคะ นูน นูนเห็นมันบ่
จะได้บ่
มองบ่
เอาใหม่มาเคลียร์บ่
เห็นบ่
เอาออกเอาออกมือนะ
เออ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  เออเออ
นี่แหละเสียมเคลียร์อย่างดีแล้วมันก็บ่ได้
โอ้แม่เสียบลงไปในนั้นเลยแล้วก็เอามันออกมา
พุ่นมึงสิเก่งกว่าแม่บ่อ้วนมึงเบิ่งแม่แน่
เข้าไปในซะแล้ว
โอ้ยบ่ได้ซ้ำจ้อย
อือหือดูหน้าแม่ ดูหน้าแม่
ได้จักหนอบ่นี่
อันใดจักหน่อย
ดูหน้าแม่นะคะ แม่สู้ๆนะ
แม่ความพยายามอยู่ใช้ความสำเร็จอยู่หั่นพูนอยู่ข้างในพู้นความสำเร็จ
จากหนาวแม่นะเออ
เอ้ย เอ้ย
เออ
เอ้ยมันกินได้บ่ล่ะมันบ่แก่ๆน่ะบ่
โอ้ยมันจะได้บ้างไหมแม่อือหือเออเออ
ทางบ่
อย่าอยากกินเด้อ
เขาบ่ได้อยากเด้คนอยากแม่พู้นเด้
แม่มันหยอก
แม่อยากกินแกงนะแต่เขาอะบอกว่าหน่อไม้ต้มก็ได้
หุ่นน้องใหม่ตุบปั้นอ่ะมกหมอมกแม่
มกหมูโอ้ my
ต้องแม่เขาเขาไปเอา
ค่อนข้างลำบาก
ได้
บ่ได้บ่ได้ยัดเข้าไปเข้าไปน้ำน้ำไหลน้ำไหลมันเรื่องบ่ดีต้องออก
คิดว่าได้
ชึบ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 เราต้องซูมกล้องเข้าไปดูเบื้องหลังครับ
อีกแม่ครับ ยัดเข้ามาเข้าไป
เย้เอ๊โดนไล่แล้วครับ
จับจับจับ
จับแล้วจับแล้วแม่คอยโอเคแต่คอยตอนนี้ส่งคอยรู้สึกว่า
จับนี่จับนี่
<laughs> ขาเพิ่นน่ะระวังมันขูดอะมันบอกน้ำน่ะมาได้ปะล่ะ
เออว่ามันก็บ่อยากลงมาคือกัน
<laughs>
ระบบเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ให้เบิ่งนะอันนี้คือระบบบันไดเลื่อน
ไฮดรอลิก
ต้องจับเล่าดีๆนะ
<laughs> ขึ้นได้ปะ
ว่านะ
เอาจับหัวหยาจับหัวหยา
หาอย่างก่อนไม่น่าขึ้นได้นะครับ
คนอ้วนครับก็อย่างนี้แหละครับคุณต้องพยายามนะครับเอามามาเขาถือสวยเอาจับสวย ให้กำลังใจแม่อยู่ห่างๆยัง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 ก็อัดน้ำนี่น้าเรานะฮะมาปิด ปิดยังนะรอยรั่วของน้ำเนาะคือมันยังห้อยตัวคือมันยัง
ปิดทาง
ปิดถังน้ำเหรอคือมันยัง
แม่เขาเอิ้นว่าหยังทางน้ำแม่นบ่
แม่เขาเอิ้นมายังอันที่มันหู้หัวนะแม่ที่น้ำมันไหลอ่ะ
น้ำหัว
อ้าวปิดน้ำหัว
บ่แม่นบ่แม่นน้ำทางเขาเอิ้นหยัง
อัดค่ะ
อัดทางเออ
อัดทางอัดทางไปว่ายังไง
อัดทาง อัดทางแปลว่า อันนี้เป็นคันนาโว้ยคันนาภาษาไทยแม่นหยังวะ
<laughs> ก็ข้างหน้า
แม่นเหรอ
เออเอาใจบอกว่าอย่างอ่ะภาษาไทยมันก็เอิ้นข้างหน้า
คันแทนา
บ่แม่น <laughs> ข้างหน้าคือข้างหน้าป่ะแม่
คู
คันคือคันนายาวอะดิเขตคันนายาวอะเขาจังเอิ้น
เอออ่ะ คันนาคันนานะคะ แล้วมันจะมีรอยวั่วหมายถึงว่าโดนตัดปึ๊บน้ำก็จะไหลออกปึ๊บ
<laughs> จาก A ไป B
อืมออสโมสีใจ <laughs> น้ำในหน้ากะจิแห้งไปเบิด
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราต้องอัดทาง อัดทาง
อัดทาง
อัดทางก็คือเอาดินจากที่หนึ่งไปโปะอีกที่หนึ่งโปะให้น้ำมันหยุดจึก
โบฮู
<laughs> โอเค you understand?
ยะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งแม่ไปเบิ่งแม่ต่อ
ออสโมซิสบ่ได้อ่ะกลับมาเบิ่งหน่อไม้เฮากันเนาะว่ามันสิได้บ่ โอ้โหลุ้นชะมัดเลยอ่ะหน่อเดียวนะเนี่ยความพยายามอย่างสูงเพราะว่ามันมี
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
มันมี
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
มีคนอยากเต้นหนึ่ง
บอเขาบ่อยากเป็นเอาไปบอ
อยากเต้นปะ อยากเต้นปะ
อืมงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
<laughs> ฉันเกลียดหมวกเธอ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ฉันเกลียดหมวกเธอ
อืมมาเขาอยากให้เบิ่งกันแต่งตัวของเพิ่นแม่เป็นหยังอ้า
ว่าแล้วต้องมีจักแผลแม่ถ้าบ่ได้กินก็บ่ต้องกินนะคืออยากแท้เดี๋ยวนี้
แม่บ่ต้องอยากปานนั้นก็ได้มั้ง
โอ้จะเราสิได้แล้วเราสิสำเร็จแล้วเราสิสำเร็จแล้ว
แม่สู้สู้แม่สู้ตาย
เราสิสำเร็จแล้วเราอุตส่าห์เฮ็ด
แม่สู้สู้
อ่ะแม่ได้แน่นอนลูกนี่
แม่สู้ตายฮิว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 
ได้แน่นอน ตัวไปนาวันนี้
รีวิว
แฟชั่น
เกือบสมสมน้ำตาลเสือลาย
อ้าวเสือโอนาวีนะเว้ย
หมวกบาน
เออเสื้อโอนาวีนะครับสกอตโอนาวีใช้
ขอเชิญมายืนกลางทางหน่อยค่ะ
ผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้วครับ
ขอเชิญ
ทนทานไม่ขาดก็บุญแล้ว
<laughs> ขอเชิญ ถอยไปค่ะถอยไป
อ้าวเหรอ
ถอยไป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 
โอนาวีต้องเข้าแล้วล่ะ <laughs>
ถอยไปอีกถอยไปอีก
ดูหมวกหน่อยค่ะดูหมวกหน่อย หมวกอันนี้ซื้อมาจากสุโขทัยป่ะแม่ เออ ซื้อมาจากสุโขทัย เราไปภาคเหนือกันเราก็ไต่ไต่มาเรื่อยๆ ลงมากรุงเทพได้ที่สุโขทัยค่ะ กล้วยทอดอร่อยมาก <laughs> ฉันจำได้แต่กล้วยฉาบ กล้วยฉาบกล้วยตากกล้วยทอดกล้วย
ฉันจือยังบ่ได้เลยฉันต้องไปเที่ยวมาอีกหนึ่งรอบ
สารพัดกล้วย เออ อร่อย อร่อย อร่อยอ่ะกลับมาโฟกัสที่
ผ่านไปถึงเติบแม่จ้า
ได้ยังนี่แม่
เอาวะเอาวะเอาวะ
เอาเลยเอาเลย
ได้ยังแม่
เอาเยอะแหละ
ได้ยัง
เฮ้ย
แทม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 
เย้โอ้โหเย
ออกมาแล้วหนึ่งหนอ
อุ้ยแม่มันก็ยังงั้นแม่ดึงมาเลยเดี๋ยวเขาจับ
้
ดึกกันยัง
อ้าว
เฮ้ชมหน้าชมหน้าของผู้ชนะ
เดี๋ยวอีกนอนนึงกัน
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
อ่ะ อีกไกลป้าอีกนอนหนึ่งอ่ะ
นอนนึง
แม่แต่เขามีโอลิมปิกให้คุดนอใหม่แม่สิไปปะ
ไปบ่
ไปแล้วเนาะ
บ่ไปแล้วเว้ยแกงมันสิได้บ่ซ้ำนี่
แม่ต้องขึ้นเขาไปหานะ
เอื้อย สองหนอผ่านไปประมาณ
หนึ่งชั่วโมง
ถึงอ่ะชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณครึ่งชั่วโมง
แม่สู้สู้
แทมแทมแท
แม่สู้แต่ได้มาแล้ว
มได้ละได้ละ ได้ละได้ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มุนเบิดหยอดมัน
ซับจนมุนแม่มีอีกกอปะน้องใหม่อ่ะ
โอ้กอเดียวก็บ่ไหวละ
อ๋อแค่นี้ก็พอกินแล้วเนาะ
หาซ้ำแค่นี้ก็พอแล้วพอกินแล้วก็เมื่อ
อืม
ห้ามห้ามห้าม
มันแม่นยังมันน้ำ
โอ้ยห้าม
โอ้ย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 เอาอีกกอหนึ่งมา
ใช่แม่
ได้แล้ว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 
เย้
ไปเมื่อเฮา
เห็นอีกอยู่เด้เดี๋ยวมันจะอะไรบ่
เดี๋ยว
เอ้ยแม่สองนะแม่เยิบเยิบเยิบสิไปแข่งโอลิมปิกขุดหน่อไม้
โอลิมปิกก็มาปีนี้ปีสองพันสิบเอ็ดเนาะ
สองศูนย์ดิ
แม่อีกสามปีแม่อีกสามปี
สองศูนย์เลย
ปีปีสามเออมันเป็นของปีสองศูนย์แต่ว่ามันต้องอีกสามมันสี่ปีเทื่อหนึ่งป่ะโอลิมปิกอะ
อืมโอ้โหเอาบัดเนี้ย
เฮ้ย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 
เอาบัดนี้ advance ครับเอาแท่งเอาในหยอดเลยบัดนี้
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เงินเงินเงินเอ้ยเอ้ยอย่าบอกแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> ลองได้แค่ท่อนเดียวทั้งงัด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 
งัดงัดงัด
เอ้ยตกลงมาแล้วอยู่ไส
เย้
แม่ระวังเด้ออุ้ยตูดเปื่อน
สู้มึงตูดได้ปะ
อย่าเฮ้กระบาแม่
<laughs> ตูดแม่เปื่อนเลย หนึ่งสองสามโอ้โหวิธีการเก็บหน่อไม้ ข้ามคลองสุเอต
หนึ่งสอง
โอ้ย
รับไป
เอื้อยเพิ่นรับเป็นหยัง เจ็บมือซื้อแทนที่จะลงดินเลย ไหนบังดู
โอ้ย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  น่าไปเอาขนมมากินดิ อยู่ในเตาในเฮือนน่ะ
เจ้าไม่เยอะนี่เจ้าไม่เยอะ
เราไปก้อนนี่บ่มี
นี่คือบาดแผล
นี่ก้อนนี่บ่มี
โอ้โห
จากการออกรบ
ก็ละน้องใหม่
ไม่เป็นไร
ป้าน่าจะไป
นักรบย่อมมีบาดแผลใช่ไหมทาเคชิ
แม่เจ๊งแม่ยังสิไปแข่งโอลิมปิกบ่
บ่
นี่นักโอลิมปิกได้แล้วครับได้ใบไม้มา
อันมึงอยู่เพื่อนบ่มื้อนี้นะ
เอา
เออนะ
นี่เป็นใครของ
แม่เปิดใจ
กูเบิ่งแล้วกู กูน่ะกูแน่มาเบิ่งกูตามเขาดีกว่ามันแม่มึงยาในกระดาน คือเนี่ย เออก็ตามเขานี่แน่มาเบิ่งว่ามัน เจ้ายางเล่น
เฮ้ย เดี๋ยวบ่ได้ยินข่อย
ว่าทุกเจ้ามันบ่ได้ เออ ตายตายตายเขา
มึงเล่งไปยังวันมึงเล่งไปยัง
แต่ตามัน มึงอย่าลบค่ะ กูเบิ่ง
มันหลับไว้
ไม่ได้อย่างไรยอด
มันได้พันหนึ่งพุ่นละวะ
พันหนึ่งแล้วก็ได้ไปร้อยได้สิบเจ็ด
โอ้ยเกินหัวลงไปเรื่อยๆว่าแต่ละเรื่อง
โอ้ยจะอยากหัววะ
ลอกไม้มาปีน่ะ ปีนี้แต่ละมาได้ ลอกไม้
ทองคุณ
ก็บ่ใส่หมวก
ไปเอาขนมมาให้นามา ผลก็คือ
เบิ่งสภาพ
ขามคลองเจอควายก็เลยขามคลอง
เห็นบ่ล่ะนั่งตั้ง
ตกคลอง
ไกลไกลไรมันจะพกเปล่าไง
กล้องไว้เห็นอยู่
ตกคลองครับพี่น้องครับ
กกตาลนะ
ข้าวต้มมันอีก
แม่กำลังหาวัตถุดิบในการมาใส่แกงหน่อไม้สุดเลิฟของแม่ <laughs> นี่คือยอด ยอดหยังนะแม่
ยอดฟักทอง
ยอดฟักทองกับบักอื้อหน่อย ยอดบักอื้อ
ยำมาอื้อเออถูกต้องลืมวะ
เออ
ลืมโต
ภาษาไทยเอิ่นว่า
ฟักทอง
ยอดฟักทองภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ่นว่า ยอดบักอื้อ บักอื้อ สรุปแล้วได้เมนูแกงหน่อไม้ เฮ็ดก็คือต้องเอาหน่อไม้มาต้ม
ถูก
ให้มันจืด
ใช่
แม่นบ่แม่
ถูก
แล้วก็เอามาใส่หยังต่อ
อ่ะ
แม่บรรยายแหน่เอ้าโอ้โอ้โอ้
ต้มมะจืดใส่น้ำยานาง พริกเขาเขาเบื่อพริกเขามา ตำเขาเบื่อใส่บักพริก เขาที่แช่น้ำข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแช่น้ำนะเขาเอิ้นข้าวเบื่อเอามาตำ
อืมน่ากิน น่ากินบ่แม่
ใส่ปลาแดกกัน ขาดไม่ได้
<laughs> ขาดไม่ได้คือ ปลาร้าพันป
ปลาแดกปลาแดก
ี เฮ้ นี่คือของดีของคนอีสาน
เบิดแหละ
อุ้ย ดมไหม
แล้วมันก็บ่ได้เหม็นนะ
หอมสดชื่นโยงใหญ่ระยองระยองใหญ่ อุ้ยลิ้นพันกัน
ใส่เบิดกระปุกก็เป็นได้
โอ้ยโอ้โห เข้ม
เฮ็ดหยัง
แกงหน่อไม้จ้าสรุปว่ามกเธอบ่ได้กินนะจ้าได้กินแกงหน่อไม้จ้ะ
ถ้าอยากมกเป็นบ่เธอมกเป็น
อยากอยากกินเบื่อว่าอยากกินมกหมอ
มกหมอก็มีแม่จงหมด
มกหมออะเฮ็ดได้ไดแม่
มกเป็นตัว
อืมน่าสิบ่ยาก โอ้ยกินปลาแดกโชนชวนชวนโหยชวนชวน
มันบ่ได้เหม็นปานใดเด้นี่กิน
หอม
กินบ่สะใจ
โอ้ยควันขึ้นเลยหอมมาก หอมมากเลยแม่
อันนี้มันมีหมักสับปะรดพร้อมนะเนี่ย
หอมมากเลยแม่ ฮะ
สับปะรดบ่ให้ ปลาแดกมันเค็ม
อ๋อหมายถึงว่าใส่สับปะรดในปลาแดกแม่นบ่
แม่ปรุงนะเออเออ
อืมหอม เอาคือพอเหรอ
อย่ามันเค็มเอาไว้ก่อน
แม่เขาต้มซุปเหรอ
เขาต้มบ่น่าต้มบ่น่ากิน ต้มเมา
แล้วแล้วอันนี้คือโฉมหน้าแกงหน่อไม้สดๆร้อนๆโอ้โห ใส่ยอด บักอึใส่ยอดบักอึนำใส่บักพริกลูกโดด หลายอย่าง เอ้อ เป็นตาแซ่บ แซ่บบ่แล้วแล้ว
แซ่บ แซ่บได้หอมมือ
อื้อหือพ่อ
ไปดู
เฮ็ดหยังกัน
มีเขาเด้อ ข้าวผัดเจ้าบ่ ใส่กรอกแดงในตำนาน
มาติสิ
ซื้อมา
ที่ตอนนี้
หมกอื้อมา
อย่า